นายพรานระดับสูงมักจะปรากฏตัวในรูปแบบของเหยื่อในร้านอาหาร สาวน้อยผมบลอนด์ดวงตาสีฟ้ากำลังดื่มชานม หนุ่มรวยหล่อเหลารูปงามนั่งอยู่ตรงข้ามกับเธอ เขาคว้าชานมของเธอมาดื่มจนหมด หญิงสาวรู้สึกประทับใจกับท่าทางที่ดูเร้าใจของเขา ชายหนุ่มชวนหญิงสาวไปเล่นที่ป่าละเมาะ เมื่อมองดูรูปลักษณ์ที่หล่อเหลาของเขา หญิงสาวไม่ได้คิดอะไรมาก กลับบ้านแต่งหน้าอย่างสวยงาม สวมชุดเดรสสีแดงแล้วออกไปตามนัดอย่างมีความสุข แต่เธอไม่คาดคิดว่าผู้ชายคนนั้นจะพาเพื่อนมาด้วยอีก3คน แล้วก็ชาย4คนกับหญิงสาว1คนก็ขับรถมุ่งหน้าไปยังป่าเล็กๆ หญิงสาวผมบลอนด์ตาสีฟ้าไม่รู้เลยว่า ผู้ชายทั้ง4คนที่อยู่ตรงหน้าล้วนเป็นพวกวิปริต พวกมันจะหลอกล่อหญิงสาวผู้บริสุทธิ์เข้าไปในป่า แล้วก็จะเริ่มต้นการล่าอย่างบ้าคลั่ง ในสายตาของพวกมัน เสียงกรีดร้องด้วยความสิ้นหวังของหญิงสาวคือสารกระตุ้นที่ดีที่สุด ไม่นานพวกมันก็มาถึงส่วนลึกของป่า มีโซฟาเก่าๆวางอยู่ตรงนี้ไม่กี่ตัว ดูเหมือนพวกโรคจิตทั้ง4คนนี้จะมาเล่นที่นี่บ่อยๆ พวกมันนั่งลงบนโซฟาและเล่นเกมท้าความจริง ก่อนเริ่มเกมผู้หญิงคนหนึ่งหยิบเหล้าออกมาหลายขวด แจกจ่ายให้ทุกคนเพื่อสร้างบรรยากาศ ทุกคนดื่มหมด ยกเว้นหัวหน้าที่ไม่ได้ดื่ม เกมเริ่มต้น หัวหน้าโดนความจริงเข้าแล้ว ผู้หญิงคนนั้นถามเขาว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่เขาเคยทำคืออะไร ผู้ชายคนนั้นบอกว่าตอนที่เขาไปล่าสัตว์เขาเคยปล่อยกระต่ายที่บาดเจ็บไปตัวหนึ่ง เด็กสาวถามเขาด้วยความไม่เข้าใจ การปล่อยกระต่ายไม่ใช่เรื่องดีหรอกเหรอ แต่ผู้ชายกลับพูดว่า การปล่อยมันไปโหดร้ายยิ่งกว่าการฆ่ามันซะอีก เพราะเขาทำขาหลังของกระต่ายบาดเจ็บ หลังจากปล่อยกระต่ายไปแล้วมันจะเสียเลือดมาก และค่อยๆตายอย่างทรมาน เด็กสาวไม่อยากจะเชื่อเลย เห็นได้ชัดว่าในเกมความจริงใจรอบนี้ อีกฝ่ายไม่ได้พูดความจริง เกมดำเนินต่อไป เจ้าสามโดนท้า ตามกฎของเกมเขาต้องฆ่าสิ่งมีชีวิตหนึ่งตัว เห็นเจ้าสามไม่ตื่นตระหนกหาไส้เดือนมาได้หนึ่งตัว แล้วกลืนมันลงไปทั้งเป็น ผู้หญิงที่เห็นเหตุการณ์เอามือปิดปากหน้าซีดเผือดด้วยความตกใจ แต่ฝ่ายตรงข้ามกลับกินอย่างอร่อย เมื่อถึงตาผู้หญิงคนนั้นจับฉลากเธอก็ได้บทลงโทษ ตอนแรกฉลากที่เธอจับได้ยังไม่เท่าไหร่ แค่ต้องจูบใครสักคน จนกระทั่งเธอจับได้ใบนี้ ต้องมัดตัวเธอ ชายข้างๆเธอหยิบเข็มขัดออกมาด้วยความตื่นเต้น แล้วมัดมือของเธอไว้ด้านหลังแน่น เด็กสาวที่ไม่สามารถขยับตัวได้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ เธอเริ่มรู้สึกตื่นตระหนก เกมยังคงดำเนินต่อไป เด็กสาวยังคงจับได้ใบเลือกความท้า บนบัตรมีตัวอักษรจีนขนาดใหญ่3ตัวเขียนไว้ ตาย เด็กสาวตื่นตระหนกอย่างที่สุด เธอพูดว่าต้องการออกจากเกม แต่พวกผู้ชายกลับยิ้มเยาะอย่างเจ้าเล่ห์ ไม่ให้โอกาสเธอเลยแม้แต่น้อย หัวหน้าเข้ามาใกล้ด้วยสีหน้าเคร่งขรึม บอกกับหญิงสาว ให้เวลาเธอ5 นาทีเพื่อวิ่งหนีออกจากป่า มิฉะนั้นจะถูกพวกเขาตามล่าอย่างโหดเหี้ยม หญิงสาวเริ่มกรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง แต่พวกผู้ชายกลับยิ่งตื่นเต้นมากขึ้น ในที่ห่างไกลความเจริญ ต่อให้เธอตะโกนจนคอแตกก็ไม่มีใครมาช่วยเธอได้ พวกสัตว์เดรัจฉานไม่รอช้า ประกาศเริ่มเกมล่าอย่างเป็นทางการ หญิงสาววิ่งหนีเอาชีวิตรอดเข้าไปในป่า พวกผู้ชายหยิบอาวุธและเครื่องทรมานสุดสยองเตรียมพร้อม บางคนถึงกับแหกกฎเพื่อที่จะจับเหยื่อได้ก่อน ออกตัวไปไม่ถึง5 นาที แต่เหล่าเดรัจฉานทั้งหลายหาได้รู้ไหมว่าหายนะกำลังจะมาถึงตัวพวกมัน ทันใดนั้นเด็กสาวก็เปลี่ยนจากท่าทีขี้ขลาดหวาดกลัว แววตาของเธอมุ่งมั่นขึ้น เธอถอดรองเท้าส้นสูงออกอย่างไม่รีบร้อน รวบผมขึ้น มองไปยังชายพวกนั้นที่กำลังวิ่งเข้ามาใกล้ เด็กสาววางแผนการในใจ แล้วเธอก็วิ่งเข้าไปในป่าลึก ที่แท้เจนนี่ไม่ใช่ลูกแกะตัวน้อยๆที่อ่อนแอ แต่เธอคือนักฆ่ามืออาชีพที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างดี ก่อนหน้านี้น้องสาวของเธอถูกไอ้พวกสัตว์เดรัจฉานสี่ตัวหลอกเข้าไปในป่าและฆ่าอย่างโหดเหี้ยม ตอนนี้เธอปลอมตัวเป็นเหยื่อ ไม่เพียงเพื่อแก้แค้นให้น้องสาวที่ตายอย่างน่าอนาถแต่ยังต้องทำภารกิจที่องค์กรมอบหมายให้กำจัดไทพานให้สิ้นซาก และก่อนเกมจะเริ่ม เจนีได้หลอกให้พวกเขาดื่มไวน์ที่ผสมยาหลอนประสาท อีกไม่นาน พวกเขาก็จะเริ่มเห็นภาพหลอน กระตุ้นความกลัวที่ฝังลึกที่สุดในใจ ทำให้พวกเขาได้สัมผัสกับความสิ้นหวัง ของเด็กผู้หญิงที่ถูกทรมานและฆ่า ไม่นานยาหลอนประสาทก็เริ่มออกฤทธิ์ อย่างแรกเลยก็คือเจ้าสีในกลุ่มเดนนรก เขาเป็นคนขี้ขลาดและอ่อนแอ ถึงแม้จะมีแฟนสาวที่สวย แต่ก็กลัวว่าแฟนจะถูกหัวหน้าแย่งไป แต่แล้วในภาพหลอนเขาก็ได้เห็นเหตุการณ์นั้นจริงๆ เขาเริ่มซักถามทั้งสองคน หล่อนเข้ามาหาผมเอง ขอโทษฉันแค่เสียหุบปาก เขาต่อยหัวหน้าล้มลงในหมัดเดียว หัวหน้าบอกเขาว่า คนอย่างพวกเราไม่สมควรได้รับความรักจากผู้หญิงหรอก เพราะพวกเราฆ่าผู้หญิงมานับไม่ถ้วน แฟนสาวมองทั้งสองคนด้วยความไม่อยากจะเชื่อ หวังว่านี่จะเป็นแค่เรื่องตลก อย่าไปเชื่อเขา พวกเราไม่ค่อยใช้ปืนพวกเราชอบ พวกเรามีท่าไม้ตายของตัวเองผสมผสานกับเทคนิคที่เราชอบ นี่มันก็แค่เรื่องตลกฝืดๆ หัวหน้าค่อยๆชักปืนออกมา บอกไอ้สีว่าแฟนมันรู้มากเกินไป คืนนี้ต้องตาย สัญชาตญาณคนคลั่งรักถูกกระตุ้นขึ้นมาเต็มที่ ไอ้สีพุ่งเข้าใส่หัวหน้า ระบายความโกรธด้วยการต่อยเขาไม่ยั้ง หัวหน้าโดนเขาซัดสลบ จากนั้นน้องสีก็เข้าไปจูบแฟนสาว และในตอนนั้นเองฤทธิ์ยาหลอนประสาทก็หมดลง แฟนสาวตรงหน้ากลายเป็นเอลซ่า เอลซ่าเปลี่ยนจากรับเป็นรุก บีบคอเขา บีบจนเขาขาดใจตาย เป้าหมายการแก้แค้นคนต่อไปคือลูกชายคนที่สาม ตอนเด็กๆเขาเคยถูกโจรลักพาตัว เหตุการณ์ครั้งนั้นไม่เพียงแต่ทำให้เขากลัวโจรอย่างมาก แต่ยังทำให้เขากลายเป็นลูกแง่อีกด้วย เวลาที่เขากลัวเขาจะร้องเรียกหาแม่ ในขณะที่เขาตื่นเต้นคิดว่าจะได้ฆ่าเอลซ่า ทันใดนั้นกลุ่มโจรก็เข้ามาล้อมเขาไว้ แต่ทั้งหมดนี้เป็นเพียงภาพหลอนของเขา เขาฟาดไม้เบสบอลไปมาอย่างบ้าคลั่ง โจรหายตัวไป เอลซ่าจ้องเขาด้วยสายตาฆาต วินาทีต่อมาเธอก็ถูกล้อมรอบด้วยโจรอีกครั้ง เอลซ่าใช้จังหวะที่อีกฝ่ายไม่ทัน ระวังตัวฟาดศอกใส่ แล้วแย่งไม้เบสบอลมาได้ จากนั้นก็ขึ้นคร่อมอีกฝ่าย เจ้าสามจึงได้ขอร้องเอลซ่า แต่เอลซ่าไม่ใช่นางฟ้า เธอหยิบก้อนหินหนักพันตันขึ้นมา ก่อนตายคนที่สามดูเหมือนจะฝัน ว่าได้จูบกับแม่ของเขา เอลซ่าไม่ลังเล ทุบหัวเขาเละเป็นโจ๊ก คนที่สองกลัวแพนด้าที่สุด แต่ในคืนเดือนมืดลมแรงนี้ แพนด้าสองตัวยืนนิ่งอยู่ตรงหน้า น้องสองตกใจกลัววิ่งหนีสุดชีวิต แต่ยิ่งเขาหนีห่างจากแพนด้า แพนด้าก็เหมือนจะวาร์ปได้ และจับเขาไว้ในมือแน่น เขาตกใจกลัวจึงใช้ขวานฟาดไปมาอย่างไร้ทิศทาง ด้วยอาการประสาทหลอนอย่างรุนแรงแพนด้าก็กลายเป็นเอลซ่า เอลซ่าต่อยเขาจนสันจมูกหัก ชายคนนั้นเอามือปิดจมูกแล้วตะโกนด่าเธอ แต่เอลซ่าเตะเขาล้มลงไปกองกับพื้น เขาลุกขึ้นมาแล้วฟาดขวานไปมาอย่างบ้าคลั่ง แต่เอลซ่าหลบได้อย่างคล่องแคล่ว แล้วเธอจึงฉวยโอกาสที่เขาไม่ทันระวังตัวจัดการเขาได้ จากนั้นเอลซ่าก็ซัดหมัดเข้าที่หน้าหมีของเขาไม่ยั้ง ไอ้หมอนั่นถูกซัดจนล้มลงกับพื้น เงยหน้าขึ้นมอง แพนด้าสองตัวค่อยๆเดินเข้ามาหาเขา เขาตกใจกลิ้งหนีไป เมื่อมองอีกที แพนด้าก็กลายเป็นเอลซ่าถือขวาน วินาทีต่อมาก็กลายเป็นแพนด้าที่เขากลัวที่สุด ตอนนี้เหลือสัตว์ร้ายเพียงตัวสุดท้าย หัวหน้าเห็นศพของลูกน้อง อดไม่ได้ที่จะยิ้มมุมปากชื่นชมความน่าสนใจของเด็กสาว เขาตามร่างของพี่น้องทั้ง3คน และมาถึงริมแม่น้ำอย่างรวดเร็วพบกับไอซ่า คนหนึ่งคือเทพีแห่งการล้างแค้นผู้ผ่านการฝึกฝนมาอย่างดี อีกคนหนึ่งคือปีศาจผู้ไม่กระพริบตาแม้แต่ตอนฆ่าคน การต่อสู้ครั้งใหญ่กำลังจะเริ่มขึ้น เจ้าหมอนี่ระมัดระวังตัวอย่างมาก และไม่ได้ดื่มเหล้าที่ไอซ่าเตรียมไว้ให้ ไอซ่าฆ่าคนไป3คนแล้ว เธอเหนื่อยจนหมดแรง แต่ฝ่ายตรงข้ามกลับมีพลังเหลือเฟือ เอลซ่าตั้งใจจะถ่วงเวลาเพื่อฟื้นฟูพลัง แต่ฝ่ายตรงข้ามกลับอ่านความคิดเธอออก จึงเข้ามาท้าสู้กับเอลซ่าทันที เอลซ่าไม่มีทางเลือกจึงต้องสู้กลับ เธอต่อยหัวหน้าไปหนึ่งหมัด แต่นั่นกลับยิ่งปลุกเร้าจิตวิญญาณนักสู้ของเขา หัวหน้าต่อยเอลซ่ากลับไปหลายหมัด แต่เอลซ่าก็หลบได้อย่างคล่องแคล่ว เอลซ่าฉวยโอกาสเตะเข้าที่หน้าแข้งเขาจนหัก จากนั้นก็ขึ้นคร่อมหลังเขาแล้วรัดคอเขาแน่น แต่ไม่นึกว่าด้วยพละกำลังที่แข็งแกร่ง หัวหน้าจะเหวี่ยงเอลซ่าล้มลงกับพื้น แล้วพลิกกลับมาเป็นฝ่ายรุก กดเธอไว้แน่นอยู่ข้างใต้ เอลซ่าฉวยโอกาสเตะเข้าที่เป้าของอีกฝ่าย แล้วใช้เข่าลอยเตะใส่คู่ต่อสู้จนเกือบตาย จากนั้นก็รัดคอเขาแน่น ไอซ่าไม่ได้รัดคอเขาจนตายทันที สำหรับปีศาจที่ทำร้ายเด็กสาวมากมายขนาดนี้ ไอซ่าต้องการให้เขาตายอย่างทรมาน หลังจากที่หัวหน้าแก๊งหมดสติไปไอซ่าก็ให้เขาดื่มเหล้าผสมยาหลอนประสาท เธอต้องการให้ไอสารเลวนี่รู้สึกถึง ความหวาดกลัวและสิ้นหวังที่ฝังลึกในใจ เมื่อหัวหน้าตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองถูกมัดคอห้อยอยู่แล้ว เท้าของเขาเหยียบอยู่บนตอไม้ แค่พลาดเพียงนิดเดียว เขาก็จะถูกแขวนคอตาย หัวหน้าอ้อนวอนขอให้เอลซ่าไว้ชีวิตเขา เขาสัญญาว่าจะไม่ทำผิดอีก เอลซ่ามองดูเขาด้วยความสนุกสนาน หัวหน้าแก๊งอ้อนวอนขอชีวิตจากเธอ ขอแค่เอลซ่าไว้ชีวิตเขาเธอต้องการอะไรเขาก็จะให้ ตอนนี้มีสิ่งเดียวที่ฉันต้องการจากนาย อะไร ชีวิตของนาย เมื่อได้ยินคำพูดนี้หัวหน้าแก๊งก็หวาดกลัวสุดขีด แต่เขาไม่เคยนึกถึง เด็กสาวที่เขาเคยทำร้ายเลย เคยสิ้นหวังและไร้ทางออกเหมือนเขา เมื่อเห็นว่าการขอร้องไม่มีประโยชน์ เขาก็เริ่มตะโกนด่าเอลซ่า เอลซ่าไม่สนใจ ไม่นานนักยาหลอนประสาทก็ออกฤทธิ์ เขาเห็นเอลซ่าเป็นพันเป็นหมื่นคนเดินเข้ามา ในภาพหลอนเขายังเห็นเอลซ่าลอยขึ้นไปในอากาศ ทำให้เขาตกใจถอยหลังไปหลายก้าว พลาดเหยียบพลั้งถูกรัดคอจนตาย ไอ้สารเลวทั้งหมดถูกกำจัด และทุกอย่างถูกจัดฉากให้ดูเหมือนหัวหน้าฆ่าพวกเดียวกันเอง แล้วก็ฆ่าตัวตายเพราะกลัวความผิด จบเรื่องราวของหนัง